กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเจมี่ติแล้วเราสล็อตมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่ๆน้องๆสุมเจ้าทุกท่านนะครับอ้าวเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะเริ่มเล่นเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงอ่าไม่ไม่ใช่สิ เออวันนี้เฉลยนะครับเออเฉลยเดี๋ยวเจมจะเฉลยนะครับกิจกรรมของเมื่อวานก็คือกิจกรรมทายผลเลขท้ายสองตัวนะจากที่เจมโพสต์ไปแล้วก็ที่มีพี่ๆมาร่วมสนุกร่วมกิจกรรมไปเนี่ยต้องบอกว่ามีคนตอบถูกและมีคนตอบผิดฮะเรียกได้ว่าใกล้เคียงมากๆฮะจุดนี้ใกล้เคียงมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจมไล่เช็คดูคร่าวๆนะครับก็มีพี่ๆที่ตอบถูกแต่ทำไม่ครบตามกติกาที่เจมตั้งไว้อ่าบอกแค่นี้ ถ้าใครทำไม่ครบตามกติกาที่เจมตั้งไว้นะครับเจมทำให้เห็นแบบชัดเจนแล้วนะขั้นตอนที่หนึ่ง สองและสามอะไรประมาณเนี้ยว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรยังไงเนี่ยเพื่อจะไม่พลาดโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยไม่ได้นะครับถือว่าเจมแจ้งแล้วก็ถือว่าเจมชัดเจนมากๆในตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ มีพี่ๆนะคือไม่ใช่กิจกรรมของวันนี้หรอกนะมีกิจกรรมก่อนๆหน้านี้ที่ ทักมาถามส่วนตัวนะครับที่ inbox มาก็ถามว่า ไอ้เจมทันไหมอะไรยังไงคือจะพูดว่าอย่างนี้ละกันสมมุติว่ากิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยนะไอ้เจมปิดกิจกรรมไปหกโมงเย็นนะและใครที่มาหลังจากนั้นคือ ไอ้เจมอาจจะ late ให้นิดหน่อยได้อยู่นะครับก็ไม่ได้ไปอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นเออเลยขึ้นมาเป็นแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็มีนะ <laughs> มาต่ออะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดเจมขออนุญาตว่าจะไม่ดึงรายชื่อเข้าระบบสุ่มแม้ท่านจะตอบถูกก็ตามถ้าเกิดว่ามันเลยเวลาเพราะฉะนั้นเห็นใจพี่ๆที่เขาตอบถูกนะครับเพราะว่าโอ้โห พี่ๆคนที่เขาแบบอ่ะมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่แบบเนิ่นๆเนี่ยเห็นใจนะครับไม่งั้นก็เอาตอบตอนไหนก็ได้นี่เดี๋ยวไอ้เจมก็มาเฉลยเออไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยกฎก็ต้องเป็นกฎน้อยอันนี้ถือว่าเข้าใจตรงกันแล้วกันอ่ะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเหนือสิ่งอื่นใดแจ้งก่อนนะครับวันนี้แอดเจมเปิดยุทธใหม่เออเปิด use ใหม่เออเป็นไงภาษาอังกฤษเออเปิด user ใหม่นั่นเองนะเห็นเอ่อพี่ๆหลายๆท่านนะครับในวงการที่เขาเล่นมาเนี่ยก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเปิดยุทธใหม่เนี่ยมันแตกดีมันปังเออไอเจมก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแหละเพราะ เอ่อเท่าที่จำจำได้เนี่ยกำลังจะบอกว่าเท่าที่จำความได้ <laughs> กำลังจะบอกว่าเออเท่าที่จำได้ก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับเปิดยุทธใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเป็นจริงตามที่ เสียงลือเสียงเล่าอ้างเขาบอกหรือเปล่านะครับหรือว่า มันจะไม่จริงเออเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับแต่เจมเชื่อว่าวันนี้แตกดีนะยุทธใหม่เนี่ยอืมความเชื่อลึกๆอ่ะไม่รู้สิเหมือนแบบเรามาเล่นใหม่แล้วมันชอบแจกอ่ะนะครับมีทุนอยู่ สองพัน บาทโดยประมาณนะครับเจมเติมไป สองพัน เดี๋ยวมาดูกันอ่ะขอล้างหน้ากระดานไปก่อน bet ห้าบาทนะสักครู่หนึ่งฮะ ขอล้างหน้ากระดานไว้ก่อนวันนี้มีเฉลยนะอย่าลืมนะวันนี้มีเฉลยฮะเดี๋ยวเป็นในช่วงเล่นเสร็จนู่นแหละในช่วงท้ายๆเนาะเออ นะครับวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าอากาศมันดีจนแบบว่าไม่อยากทำงานอ่ะบอกบอกเลยฮะเมื่อเช้านี่ต้องบอกว่าหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยนะ บรรยากาศมันดีฮะแทบจะเรียกได้ว่าโอ้โหขี้เกียจตื่นเช้าไปทำงานเลยแต่ก็ไม่ได้เนาะเรามีหน้าที่ที่ต้องทำเออ นะครับอ้าเอาดิโอ้โห นี่ไงหน้าเขียวไปเอาไงครับผมเฮ้ย มาโอเคเดี๋ยวขอขยับขึ้นไปเป็น bet สิบนะครับอันนี้ run แบบปกติละกดล้างหน้ากระดานไปก่อนนะสักสิบหมุนโดยประมาณ ถามว่ามีพี่ๆนะครับซุนเจ้าหลายท่านที่เข้ามาดูใหม่เนาะน้องๆหลายท่านเหมือนกันนะครับถามไอ้เจมว่า <coughs> กดล้างหน้ากระดานคืออะไรเอสเจมแล้วกดทำไม นะครับโอ้โหแต่งนอกดีจัด เออเอาดิเดี๋ยวก่อนฮะดู combo นี้ก่อน เออเอาดิ หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับผม combo นี้ไปโอ้โหยึดยุดใหม่ไม่เอาเรื่องว่ะ ยุดใหม่แต่เว็บเดิมนะ <laughs> แปลงร่างไว้สวยงามพระราเปจัดไป โอ้โห scatter ก็มาสามตัวแล้วอือ อาพูดก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้พูดเดี๋ยวดูทรงวันนี้น่าจะแตกดีแล้วเอาเรื่องอยู่นะ การกดล้างหน้ากระดานโดยส่วนตัวเจมมันเป็นความเชื่อส่วนตัวเฉยๆนะเล่นให้มันแบบเหมือนเคลียร์เคลียร์ล้างหน้ากระดานอะเหมือนเป็น feel แบบว่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟรีมาฟรีจงมาเออเออโอเออเรียบร้อยฟรีแรก เออ bet สิบบาทกับฟรีแรกเดี๋ยวมาดูกันฮะ <coughs> ว่าจะเข้าดีไหมอืมอาจจะเกลือก็ได้นะ <coughs> โอ้ว่าแล้ว อืม นี่ไงอืมแอร์ใหม่มันเย็นฉ่ำดีเลยจนแสบคอเออ <laughs> นะครับอุ้ยสอนไหมจ๊ะสอนไหมจ๊ะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาพูดถึงเรื่องล้างหน้ากระดานก่อนมันเป็น feel ประมาณนี้ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเจมเองเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับเหมือนเราแบบ จะพูดว่าไงดีวะ เออเหมือนเวลาเราเปิดเปิดก๊อกน้ำกินจากจากที่อื่นอย่างเงี้ย ผมจะชอบผมจะชอบเปิดน้ำทิ้งก่อนนะค่อยกินอ่ะ เข้าเข้าใจ feel ไหม เออประมาณนั้นครับล้างหน้ากระดานก็ feel นั้นแหละเหมือนแบบว่ารู้สึกว่า เปิดทิ้งอ่ะเล่นทิ้งให้มันสะอาดโอ้โหดอกนี้สวยงามพระเปจัดไปแล้วคมนี้อ้าโอ้ พันมาแล้วจ้ะแล้วหน่วงครับผมโอ้โหหน่วงมาอีกแล้วดูพร้อมกันเออหน่วงนี่เขาเรียกว่าหน่วงแจกเป็นยังไง ยุทธใหม่มันเอาเรื่องและหน่วงแจกแบบนี้เรามาเลยมีเท่าไหร่ขอเถอะ มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดฮะ มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดเลยไม่เคยหวั่นเลยเอาดิ เออ โอ้โหเข้าฟรีโดกเลขแล้วเป็นเรื่องอะแค่นั้นเองฮะ ไปดิ โอ้โหหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกนะ เออไม่รู้ว่าเอ้ยเน็ตเจมก็ไม่ดีนะเพราะว่าเช็คเน็ตตัวเองตลอดฮะ นะ พอเปลี่ยนเน็ตใหม่เลยเช็คตลอดรู้สึกว่าเออมันเสถียรดีขึ้นแต่ว่าน่าจะเป็นที่ตัวเกมนะครับหน่วงแบบนี้หน่วงแจกแน่นอนอืมเพราะอะไรถึงรู้นี่ไงก็เห็นแล้วนี่ไงแต่ขนาดนี้ระเบิดระเบ้ออ่ะ เออเอาดิ โอ้โหคอมโบนี้ไปนะพันกว่านะเบ็ดสิบบาทอ่ะ เอา อืมนะผ่านไปนะเรื่องล้างหน้ากระดานเข้าใจตรงกันนะครับที่เจมบอกเนาะ เหมือนแบบกดทิ้งอ่ะให้หน้าเกมมันเคลียร์ๆออกไปเฉยๆอ่ะให้รู้สึกว่าเออมันสะอาดพร้อมที่จะเล่น bet หนัก แล้วประมาณนี้นะเออ ประมาณนี้แหละเป็นความเชื่อส่วนตัว <laughs> เออ ไม่ใช่อะไรก่อนหน้านี้นี่เคยเห็นพี่ๆเนี่ยนะครับในกลุ่มนี่แหละที่เขาเล่นแล้วเขาทำเออพอเจมทำแล้วมัน มันเป็นความรู้สึกว่าแตกดีก็เลยทำตามมาแต่นั้นเลยอ่ะนะหลายปีแล้วนะเออ สี่ปีห้าปีได้แล้วมั้งวิธีนี้เล่นมาตลอดครับวิธีนี้ชอบกดทิ้งกดล้างหน้ากระดานไปก่อน bet น้อยๆก็ได้นะ bet บาทเดียวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย แล้วบางทีเนี่ยถ้าโชคเข้าข้างนะมันมาเข้าดอกใหญ่ตอนล้างหน้ากระดานก็มีเยอะนะครับ โอ้โหวันนี้โอ้เอาดิ อากาศไม่เป็นใจแล้วมันเหมือนแบบเหมือนจะไม่สบายอ่ะ สามสี่สวยงามพระรามแปดเอาดิ เออหน้าเขียวหน้าฟ้าหน้าน้ำเงินมาให้หมดเจเต็มแผงมาดิครับสวยงามพระรามแปดจัดไปแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบเอาดิ โอ้โหวันนี้แตกดีจัดและแตกนอกดี แตกนอกดี free spin คอร์ดีโอ้โหไม่ต้องรอนานเลยยุทธใหม่มันดีแบบนี้นี่เองอ้าวเป็นยังไงแล้วซึ่งเจมคาดการณ์ไปแล้วมันแตกดีแน่นอนนะพอเปิดยุทธใหม่มันแจกอะ แล้วเติมเข้าไปสองพันแล้วสิ้นเรื่องแค่นั้นเองฮะ อ่า จิบน้ำนี่จิบน้ำอุ่นนะอืม เพราะว่าแบบขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะไม่สบายนี่ใช้น้ำอุ่นแบบ ลีนลีนคลีนคลีนออกไปเลยเออเสียงอาจจะยังไม่เต็มร้อย <laughs> เออแค่นั้นเองฮะไป โอ้โห เออ นี่ bet สิบบาทนะเอาเรื่องนะคุณตอนนี้กำไรเท่าไหร่ครับผมกำไรสองพันแปดร้อยอ้ามาถ้ามาขนาดนี้แล้วต้องบอกว่าเมื่อวานนี่โอ้โหไม่ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะกะว่าจะซ่อมทุกไม้แล้วแม่งบวกมาแค่ห้าหกร้อยโอ้จะบ้าจะบอมาวันนี้ขอบวกคืนหน่อยเปลี่ยนยุทธใหม่แล้วเอาเรื่องเลยเปิดยุทธใหม่ทำกำไรไปเลยร้อยสามแปดแล้วข้างบนนี้โอ้โหสวยงามพาราแปจัดไปสองร้อยเคได้ไหมขอเคเคโอ้ โหถ้าเคมาเต็มแผงเต็มแถว เอาเรื่องแต่มันไม่มานี่สิปัญหานะหกร้อยครับผมเปิดนี้นะ เออ โอ้โหทำขึ้น bet ยี่สิบนี่จะไม่โคตรปังปุริเย่เฮเลยเหรอ รางวัลก็โตชัยโยโหเฮียวเอาดิ โอ้วันนี้จบเกมเร็วอีกแล้ว จบเกมเร็วอีกแล้วแน่นอนฮะเดี๋ยวขึ้น bet ยี่สิบเลยลองดู แตกนอกดีขนาดนี้ไปเลยครับไปทีละสิบแล้วกันนะเริ่ม safe safe จะเห็นได้ว่าในช่วงช่วงนี้เจม safe safe นะเพราะว่า ทุนทรัพย์เนี่ยมีไม่เยอะนะหลังจากที่ซื้อคอมใหม่ซื้อมือถือใหม่อะไรประมาณนี้มันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะเนาะ เออมาไม่ต้องลีลาใดทั้งสิ้นมารอบที่สองนี้เป็นเรื่องแน่นอน มาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะฟรีรอบที่สองแล้วขอให้มาเถอะโบมไม่เข้าเฮ้ยสัตว์เอ้ยวู้ เออ อันนี้เนี่ยเจมเลย safe safe นิดหน่อย นะครับก็ไม่นิดแหละ safe เลยนะครับ ใครไม่ safe เจม safe อืม แค่นั้นนะครับประมาทไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ถ้าเกิดว่าไม่หลุดจริงอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยต้อง save ให้ให้มากที่สุดฮะ เออโอ้โหแต่งนอกดีจัดครับยุทธใหม่เอาเรื่อง ยุทธใหม่เอาเรื่องเอาเรื่องเลย เออนี่ไงมาอีกแล้วโอ้โหเป็นเนี่ยหน้าแดงสวยงามวราเพชรโอ้โหโด่งใจหกร้อยยี่สิบ combo นี้ไป เออ เอาดิเออ โอ้โหคุณเอ้ย หวานเจี๊ยบหวานฉ่ำจังหวะนี้ไม่ต้องเติมน้ำตาล เออไปทีละสิบโอ้โหพอปรับขึ้น bet ยี่สิบแล้วก็เอาเรื่องมันแจกมันแตกดีจัดว่ะ ไปครับผมสิบหมุนเหมือนเดิมขึ้นที่ bet ยี่สิบเนี่ยไม่ต้องเยอะ นะครับเอาแค่นี้พอ ไม่ต้อง bet สี่สิบห้าสิบแล้วไม่ต้องว่าแค่นี้ก็แตกถือว่าอลังการใช้ได้แล้วคุ้มแล้วไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงอะไรขนาดนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปเล่น bet หนักเสี่ยงนะครับเพราะเห็นแล้วว่านะ bet น้อยๆก็แจกเหมือนกัน เออเอาทีเนี้ยพอเชียร์เราไม่บวกเลยอะ พอเชียร์เราไม่บวกเลยบวกประมาณเท่าไหร่ประมาณสามพันไปกับสี่พันนะตอนเนี้ย ขอไปสักสิบหมุนนะจะดูแตกไหมสักรอบไป ขออีกสักรอบฮะสิบหมุนสุดท้ายนะถ้าเกิดว่าหมดนี้ไม่แตกไม่อะไรอีกก็น่าจะพอแล้วกำไรมันเพียงพอแล้ว นะครับ เกมอ่ะเกมสล็อตอ่ะเจมบอกนะว่ามันมันไม่ได้ใจดีตลอดเวลานะครับ มันไม่ได้ใจดีที่จะแจกเราตลอดเวลานะครับมันมาแค่เป็นช่วงแค่นั้นเอง เออเอาแต่ก็ดีไม่แตกไม่เป็นไรนะครับ bet ยี่สิบอือ ดูทรงละเออหน้าเขียวมาหนึ่งได้อยู่แล้วสองโอ้โหไม่เข้าแล้วหมุนสุดท้ายว่าไงจ๊ะอ้าวหน้าเจมาสวยงามสิบหกบาทอือหือ โอ้เรียบร้อยเอา <laughs> โอเค พอใจแล้วกำไรเท่าไหร่ตอนนี้กำไรประมาณ สามพันแปดร้อย เออเพราะเจมมา สองพัน นะเออถือว่าคุ้มและท่วมและยุทธใหม่นะเปิดตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับผมนะต้อนรับการเปิดยุทธใหม่เออ เป็นอย่างที่ว่าจริงๆนั่นแหละอืมยุทธใหม่เอาเรื่องนะครับอ่ะ มาดูเฉลยก่อนนะครับมาดูเฉลยกิจกรรมทายผลเลขท้ายสองตัวของเมื่อวานนะครับเฉลยก็คือเลขสามสิบนะครับนี่สามสิบมีเพื่อนๆตอบสองเก้าก็มีสามสิบก็เยอะนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆซุ่มเจ้าที่ทายถูกด้วยทำตามกติกาเตรียมลุ้นสุ่มรับรางวัลทูมันนี่หนึ่งร้อยบาททันทีรายละเอียดกิจกรรมต่างๆอยู่ใน Twitter หรือ X ของแอดเจมหินติดล้อทั้งหมดใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกยังไม่ทันไปติดตาม Twitter ไป follow Twitter ของแอดเจมไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆสำหรับวันนี้แอดเจมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม